OXXI CHANNEL สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท สกายฟัน ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป ไทยเวียตเจ็ทเสนอ PowerPack ซื้อตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าราคาสุดคุ้ม เพื่อการเดินทางอย่างคุ้มค่าตลอด ห้า ปี ล็อกราคายาวๆ บินไปไหนก็ได้ในประเทศไทย สายการบินไทยเวียตเจ็ท สายการบินต้นทุนต่ำที่มีเที่ยวบินมากที่สุดในประเทศ ขอแนะนำ PowerPack ซื้อตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าราคาสุดคุ้ม เพื่อการเดินทางอย่างคุ้มค่าตลอด ห้า ปี ล็อกราคายาวๆ บินไปไหนก็ได้ในประเทศไทย ไม่ระบุชื่อผู้ใช้ ไม่จำกัดการเดินทางในช่วงสุดสัปดาห์ จองล่วงหน้าได้ช้าสุด สาม ชั่วโมงก่อนเดินทาง ใช้เดินทางได้ทุกเส้นทางภายในประเทศไทย ชำระเพิ่มเฉพาะภาษี ค่าธรรมเนียม และค่าบริการเสริม ใช้สำหรับเดินทางแบบไปกลับ หากใช้ออกบัตรโดยสารเที่ยวเดียว จะไม่สามารถนำมาออกบัตรโดยสารเที่ยวกลับได้อีก PowerPack ช่วงเวลาเปิดขาย สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจนกว่าจะหมด ช่วงเวลาแลกรับส่วนลดและเดินทาง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดจองเลือกซื้อได้ที่เว็บไซต์
Swift dot skyfun dot vietjetair dot com slash power dash pack.
เปิดจำหน่ายเฉพาะสมาชิก SkyFUN เท่านั้น หากยังไม่เป็นสมาชิกสามารถสมัครได้ฟรีที่เว็บไซต์
skyfun dot vietjetair dot com slash authenticate gate slash register.
สายการบินไทยเวียตเจ็ทขอสงวนสิทธิ์เพิ่มวันที่ไม่สามารถใช้เดินทางได้ ตามที่รัฐบาลอาจประกาศวันหยุดเพิ่มเติม ในกรณีดังกล่าว สายการบินไทยเวียตเจ็ทจะแจ้งล่วงหน้าทางช่องทางออนไลน์ ทั้งนี้ไม่มีผลย้อนหลังสำหรับบัตรโดยสารที่ออกและยืนยันแล้ว สนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท สกายฟัน ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช